โอ้โห โดน ก็สวัสดีครับวันนี้มาอยู่โอ๊ตฟิชชิ่งครับวันนี้มาอยู่หมายธรรมชาติหรือหมายข้างทางเช่นเดิมครับวันนี้ออกมาตกชิงหลิว ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ มืดมาแล้ว <laughs> มัวแต่เตรียมของไม่ดูสภาพอากาศนะครับ เรามีเวลาตกสักประเดี๋ยวนะครับไม่ได้แบบมีเวลาตกนานนะครับเดี๋ยว ผมขอเซตตะกั่วเพิ่มอีกหน่อยนะครับพอดี น้ำคลองสามตอนนี้ไหลนะครับไหลแรงนะครับ ขอเซตตะกั่วเพิ่มหน่อยนะครับ โอเค ตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ วันนี้ตกเป็นระยะ 3.6 นะครับเหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมมาผีกระซิบ วันนี้ตกเป็นแนว เกี่ยวติ้งนะครับเกี่ยวติ้งเอา เพราะว่าเราผสมเหยื่อแล้วเราจะตกอยู่ประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงเอาสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าฝนไม่ลงก่อนถ้าฝนลงก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บของเพ่นแนบเข้าบ้านนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีแต้มมีตัวไหมไปเริ่มกันเลยครับหมายแรกนะครับ อันนี้ยายใช้เป็นผีกระซิบผสมขนมปังนะครับ ไม่ต้องประณีตมากนะครับ วันนี้คลองสามน้ำไหลนิดหน่อยนะครับ โอ้มาแล้ว ผมไม่เห็นทุ่นนะครับ ไอ้ดุครับไอ้ดุขั้วหลีขั้วหลี วันนี้ใช้เป็นเมน6ชิ่ง4นะครับแต่ขอเป็น 0.5 นะครับของมิสเตอร์ LC นะครับ ปล่อยไปก่อนนะวันนี้ไม่มีเวลาเอานะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาดุกครับ <coughs> อันนี้รถหุ้มเกาะนะจ๊ะ หรือรถถัง รถหุ้มเกาะแห่งแดน แอฟริกานะจ๊ะ หรือซักเกอร์นั่นแหละ alien species หนึ่งชนิดนะครับ ในคลองสาม เต็มปากครับ ลืมบอกว่าคันที่ใช้เป็น GW นะครับ GW ตัว เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดีกว่า เป็นรุ่นเก่านิดนึงนะครับ นี่ซักเกอร์ครับ ตัวเบ้งๆนะครับ นี่เข้าปากนะครับ เดี๋ยวผมล่าพวกนี้ดีมากนะครับ ใครสนใจกำจัด alien species นะครับ ผมจัดจำหน่ายอยู่ โอ้ปลานิลครับ เหลืองอ้อยไปเลยนั่นบอกแล้วผมว่าผมบอกเลยถ้ามันกินต้องเกิน3 นิ้วนะครับ นี่ดูไซส์ครับ เป็นไงสวยๆเลย เต็มปากนะครับ โดน <laughs> ตอนนี้นะครับตัวเล็กนะครับ กินถอนพวดเลย มาสุดท้ายครับ โอเคครับก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง โอ๊ตฟิชชิ่ง นะครับแล้วก็อย่าลืมเจ้าตัวเหยื่อผีกระซิบด้วยนะครับก็มีจัดจำหน่ายอยู่ที่บ่อตกปลาวันว่างๆแล้วก็ผมจะจำหน่ายปีกด้วยนะครับราคาก็ย่อมเยาวนิดนึงสำหรับน้องๆที่สนใจในการตกชิงหลิวหรือตกปลาหน้าดินนะครับพวกปลาเก็ตปลาหน้าดินนะครับสามารถเอาไปตกได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ